ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการประเมิน เตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาด้วยความยินดียิ่งข้าพเจ้าว่าที่ร้อยตรี narong กัญญาสายเลขที่ตำแหน่ง หนึ่งสองเจ็ดหกศูนย์ ตำแหน่งครูผู้ช่วยวิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาสอนระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ งานที่ได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่สอนประจำสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์เป็นครูที่ปรึกษานักเรียนระดับชั้นปวชวิชาอิเล็กทรอนิกส์ห้อง บี หนึ่ง และห้อง บี สอง งานพิเศษ ที่ได้รับมอบหมายฝ่ายบริหารทรัพยากรช่วยงานประชาสัมพันธ์ระบบเสียงตามสายสถานีวิทยุเพื่อการศึกษาและพัฒนาอาชีพ R Radio Network ฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษาหัวหน้างานปกครองและปฏิบัติงานตามคำสั่งวิทยาลัยและตามคำสั่งผู้บังคับบัญชา ขอนำเรียนผลการปฏิบัติงานด้านที่หนึ่งด้านการปฏิบัติตนและด้านที่สองด้านการปฏิบัติงานดังนี้ครับ ด้านการปฏิบัติตนเป้าหมายมีหกด้านดังนี้ครับหนึ่งวินัยและการรักษาวินัยสองคุณธรรมจริยธรรมสามจรรยาบรรณวิชาชีพสี่การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงห้าจิตวิญญาณความเป็นครูหกจิตสำนึกความรับผิดชอบ ว่าที่ร้อยตรี narong กัญญาสายแสดงออกทางอารมณ์ ในสถานการณ์ต่างๆตามบริบทเหตุการณ์ของการจัดบรรยากาศ ในชั้นเรียนหกประเภทที่ได้ออกแบบไว้ในแผนการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิริยาท่าทางผู้สื่อสารกับผู้เรียนได้อย่างเหมาะสมกับกาลเทศะไม่ว่าจะเป็นผู้เรียนหรือผู้ปกครอง เจตคติเชิงบวกต่อประเทศชาติได้แสดงออกซึ่งความรักชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ข้าพเจ้าได้ร่วมกับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพร้องเพลงชาติสวดมนต์ไหว้พระแผ่เมตตาและร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีทุกเช้า การรักษาวินัยข้าราชการได้ปฏิบัติตามพรบระเบียบข้าราชการครูและบุคลากร ทางการศึกษาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด หมวด หก วินัยและการรักษาวินัยเริ่มตั้งแต่มาตรา แปดสิบสอง ถึง เก้าสิบเจ็ด กระผมได้ปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการอย่างเคร่งครัดพร้อมทั้งได้นำกรอบกฎหมายแนวคิดเกี่ยวกับพฤติกรรมการเป็นข้าราชการที่ดีนำมาใช้ในการปฏิบัติราชการ การปฏิบัติตามกฎระเบียบหลักเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับความเป็นข้าราชการครูกระผม ได้ปฏิบัติตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพฉบับที่สี่ได้แก่มาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพมาตรฐานการปฏิบัติงานและมาตรฐานการปฏิบัติตน ดังนี้ครับ หัวข้อคุณธรรมและจริยธรรมตามพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของคุณธรรมคือสภาพคุณงามความดีเน้นความรู้สึกจิตใจจริยธรรมหมายถึงธรรมที่เป็นข้อประพฤติปฏิบัติศีลธรรมกฎศีลธรรมกระผมได้แสดงออกถึงการปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัดด้วยการสวดมนต์ไหว้พระ ทำหน้าที่พุทธศาสนิกชนที่ดีกระผมได้ประพฤติปฏิบัติตนตามหลักศาสนาที่นับถืออย่างเคร่งครัดและสม่ำเสมอได้แก่การครองตนการครองคอนอการครองงานการครองเรือนและหลีกเลี่ยงอคติสี่ประการได้แก่ฉันทคติ โมหคติโทสาคติพยาติคือการลำเอียงเพราะรักการลำเอียงเพราะโกรธการลำเอียงเพราะไม่ชอบการลำเอียงเพราะกลัว กระผมได้เข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนศาสนกิจของศาสนาที่นับถืออย่างสม่ำเสมอภาพการไหว้พระณวัดบางแคตำบลรั้วใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรี การเข้าร่วมส่งเสริมสนับสนุนเคารพกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีวัฒนธรรมท้องถิ่น หรือชุมชนจังหวัดชัยภูมิได้จัดพิธีอัญเชิญรูปหล่อเจ้าพ่อพญาแลขึ้นประดิษฐานณอาคารศาลเจ้าพ่อยาแลหลังใหม่และพิธีมหามงคลเปิดป้ายอาคารเจ้าพระยาแผ่พ่ายหลังใหม่กระผมได้ร่วมประเพณีท้องถิ่นในครั้งนี้ด้วยจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กิจกรรมวันลอยกระทงจัดขึ้นที่วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิกิจกรรมวันคล้ายวันสถาปนา ยี่สิบ ธันวาคม วิทยาลัยเทคนิคชัยภูมิครบรอบ แปดสิบหก ปี กิจกรรมวันครูครูจุดประกายความฝันผลักดันให้กล้าคิดสร้างโอกาสชีวิตให้เด็กไทยจัดขึ้นที่วิทยาลัยการอาชีพแก้งคร้อ กิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันปิยมหาราช ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การมีจิตบริการและจิตสาธารณะกระผมได้แสดงออกถึงการมีจิตบริการและจิตสาธารณะ ด้วยการซ่อมแซมระบบไฟฟ้าภายในบ้านพักบ้านพักในประทวนเต่าให้ยามรักษาการช่วยเหลือด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ได้คิดค่าวิชาความรู้เมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การต่อต้านการกระทำของบุคคลหรือกลุ่มบุคคลที่ส่งผลต่อความมั่นคงของชาติหรือผลกระทบเชิงลบต่อสังคมโดยรวมกระผมได้ทำหน้าที่พสนกระทรวงศึกษาธิการคอยตรวจสอบป้องกันเฝ้าระวังการใช้บุหรี่ไฟฟ้าตามมาตรการของนายกรัฐมนตรีตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนโยบายของเลขาธิการการอาชีวศึกษาและนโยบายของสถานศึกษา กระผมได้พัฒนาตนเองอยู่เสมอทั้งด้านวิชาชีพและบุคลิกภาพการเข้าร่วมชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี Professional Learning Community คือการที่ครูผู้บริหารและนักการศึกษาได้มาแบ่งปันแนวคิดเพื่อพัฒนาแนวทางการสอนและสร้างสภาพแวดล้อมในการเรียนรู้ที่เหมาะสม ที่จะช่วยให้นักเรียนทุกคนสามารถบรรลุศักยภาพสูงสุดของตนเองได้ ได้พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพด้วยการร่วมอบรมหลักสูตรการพัฒนาทักษะด้าน Smart Environment จาก ดี อี พี เอ ได้พัฒนาวิชาชีพและบุคลิกภาพได้ผ่านการอบรมหลักสูตรการพัฒนาผู้เรียนสู่โลกอาชีพแห่งอนาคตจำนวน สองหนึ่ง ชั่วโมงจากสำนักสมรรถนะครูและบุคลากรอาชีวศึกษารูปแบบออนไลน์ e-learning และได้เข้าร่วมการอบรมการใช้ Prompt เอ ไอ ผ่านระบบ Zoom วิสัยทัศน์ด้านการรับรู้และเข้าใจ สนใจติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการ เศรษฐกิจ สังคมการเมืองของไทย และนานาชาติในปัจจุบันกระผมได้ติดตามความเปลี่ยนแปลงด้านวิทยาการเศรษฐกิจสังคม การเมืองของไทย และนานาชาติในปัจจุบันอย่างสม่ำเสมอภาพการติดตามดูเรื่องราวจากช่องทางออนไลน์ การไม่อาศัยวิชาชีพแสวงหาผลประโยชน์ที่ไม่ถูกต้องว่าที่ร้อยตรี narong กัญญาสายได้ซ่อมระบบเครื่องรับสัญญาณดาวเทียม ด้วยการนำผู้เรียนที่ตนเองได้ถ่ายทอดความรู้แล้ว ลงมือปฏิบัติจริง การมุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียนกระผมได้รับมอบหมาย ให้ปฏิบัติหน้าที่สอน ได้เตรียมความพร้อมออกแบบการจัดการเรียนรู้เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ และจิตพิสัยที่ถูกต้องในการทำงาน กระผมได้ให้ความช่วยเหลือ อำนวยความสะดวกกับนักเรียนที่มาลงทะเบียน มอบตัวเป็นนักเรียน แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์ ด้วยความรัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนให้บริการผู้เรียนทุกคน ด้วยความเสมอภาค กระผมได้ให้ความสำคัญต่อผู้เรียนที่อยู่ในความปกครองดูแลของตนเอง และผู้เรียนที่อยู่ในระบบการศึกษาทุกคน ด้วยความรักความเมตตา เอาใจใส่ พร้อมทั้งให้คำปรึกษาช่วยเหลือศิษย์อย่างเต็มกำลังความสามารถด้วยยอความเสมอภาคทุกคนกระผมใส่ใจตั้งใจรับฟังปัญหาของศิษย์ด้วยความเต็มใจ เพื่อให้ศิษย์ได้รับประโยชน์สูงสุดเท่าที่มีกำลังความสามารถ ดังเช่น กระผมได้รับหน้าที่ช่วยงานปกครองของวิทยาลัย ทำหน้าที่ครูที่ปรึกษาผู้เรียนระดับปวชห้อง บี หนึ่ง บี สอง ช่างอิเล็กทรอนิกส์กระผมให้กำลังใจเอาใจใส่ แนะนำส่งเสริมผู้เรียนในด้านการเรียน ด้านความประพฤติ ด้านครอบครัว ด้านเศรษฐกิจ และด้านสังคม ด้านการประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นที่ยอมรับของผู้เรียน ผู้บริหารเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชนกระผมปฏิบัติตนตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายดังเช่นไปดูแลความปลอดภัยของผู้เรียนด้านหน้าวิทยาลัยกับเพื่อนทีมงานงานปกครอง กระผมประพฤติตนอย่างเป็นกัลยาณมิตร ไม่ดูหมิ่นเหยียดหยามศิษย์และผู้รับบริการ ไม่เปิดเผยความลับของศิษย์หรือผู้รับบริการจนเป็นผลให้ได้รับความอับอายหรือเสื่อมเสียชื่อเสียง กระผมให้การยกย่องชมเชย ให้ขวัญกำลังใจเสริมสร้างความภาคภูมิใจให้กับผู้เรียนและผู้รับบริการด้วยความบริสุทธิ์ใจ กระผมรับฟังความคิดเห็นของศิษย์และผู้รับบริการด้วยความเต็มใจ ตั้งใจรับฟังปัญหาและใช้หลักเหตุผลในการแก้ปัญหาตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น พูดจาด้วยน้ำใสใจจริง มีความหวังดีต่อศิษย์และผู้รับบริการ มุ่งผลให้เกิดประโยชน์และเกิดผลดีเพื่อให้เกิดความน่าเคารพเชื่อถือ การทำงานกับผู้อื่นได้โดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูล ซึ่งกันและกันดังเช่นการติดป้ายโฆษณา แอล อี ดี ด้านหน้าวิทยาลัย สำเร็จได้ด้วยความร่วมมือช่วยเหลือเกื้อกูลกันหลายฝ่ายมีทั้งแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์กไก่สอเสือทันตคาตแผนกวิชาแมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ แผนกวิชาโยธา แผนกวิชาสถาปัตยกรรม ซึ่งกระผมได้ร่วมทำงานและให้กำลังใจกับเพื่อนร่วมงาน พร้อมทั้งผู้เรียนโดยยึดหลักความสามัคคีเกื้อกูล ซึ่งกันและกัน การใช้ความรู้ความสามารถที่มีอยู่นำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางพัฒนาให้กับผู้เรียน สถานศึกษาหรือชุมชน ได้แก่ด้านสิ่งแวดล้อม ได้รณรงค์ให้ผู้เรียนเป็นกระบอกเสียงในการรับประชาสัมพันธ์การงดเผาไร่อ้อยในฤดูเก็บเกี่ยว รณรงค์ส่งเสริมให้ผู้เรียนร่วมกิจกรรมวันลอยกระทงร่วมรณรงค์ส่งเสริมกิจกรรมประเพณีชุมชนแห่เจ้าพ่อพญาแล ชมเมือง การยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขประชาธิปไตย ในรั้วสถานศึกษา กระผมนำนักเรียนไปเลือกตั้งนายกองค์การนักวิชาชีพ ในอนาคตแห่งประเทศไทย แสดงออกถึงการสนับสนุนส่งเสริมประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่ มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงคือทางสายกลางพอประมาณมีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเงื่อนไขความรู้เงื่อนไขคุณธรรม รอบรู้รอบคอบระมัดระวังซื่อสัตย์สุจริต ขยันอดทน สติปัญญา แบ่งปัน การนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับประยุกต์ใช้กับการจัดการเรียนรู้ในห้องเรียน กระผมได้เน้นการสร้างความสมดุลระหว่างความรู้คุณธรรม และการใช้ชีวิตอย่างพอประมาณดังนี้หลักความพอประมาณเรื่องการจัดการทรัพยากรส่งเสริมการใช้วัสดุอุปกรณ์อย่างประหยัดเช่น การใช้กระดาษสองหน้าการนำวัสดุเหลือใช้มาประดิษฐ์เป็นสื่อการเรียนรู้สอนให้ผู้เรียนรู้จักการวางแผนการใช้จ่ายส่วนตัวอย่างเหมาะสม เรื่องการจัดการเวลาจัดหน่วยการเรียนให้เหมาะสมกับศักยภาพของผู้เรียนไม่เน้นการเรียนที่เข้มข้นจนเกินไป ส่งเสริมการทำงานกลุ่มและการแบ่งปันความรู้เพื่อลดภาระงานของแต่ละคนเรื่องการจัดการเนื้อหา เลือกเนื้อหาที่จำเป็นและเหมาะสมกับวัยของผู้เรียนบูรณาการเนื้อหาเข้ากับชีวิตประจำวัน เพื่อให้ผู้เรียนเห็นคุณค่าและนำไปใช้ได้จริง หลักความมีเหตุผลเรื่องการส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ตั้งคำถามกระตุ้นความคิดให้ผู้เรียนรู้จักคิดอย่างมีเหตุผลส่งเสริมการอภิปรายและการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นสอนให้ผู้เรียนรู้จักการประเมินข้อมูลและตัดสินใจอย่างรอบคอบ เรื่องการส่งเสริมการแก้ปัญหาให้ผู้เรียนได้ฝึกแก้ปัญหาจากสถานการณ์จริงส่งเสริมการทำงานเป็นทีม และการเรียนรู้ร่วมกันสอนให้ผู้เรียนรู้จักการวางแผนและจัดการกับปัญหาอย่างเป็นขั้นตอน หลักการมีภูมิคุ้มกันในตัวที่ดีเรื่องการสร้างความเข้มแข็งทางจิตใจส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม และความซื่อสัตย์สร้างบรรยากาศการเรียนรู้ที่อบอุ่นและเป็นกันเองส่งเสริมการทำงานจิตอาสาและการช่วยเหลือผู้อื่นเรื่องการสร้างความรู้และทักษะส่งเสริมการเรียนรู้ตลอดชีวิตและการพัฒนาตนเองสอนให้ผู้เรียนรู้จักการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีอย่างสร้างสรรค์และมีวิจารณญาณ ตัวอย่างกิจกรรมที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้การให้ผู้เรียนฝึกเข้าสาย F-Type ด้วยการแบ่งตัด ให้ผู้เรียนคนละ ยี่สิบ เซนติเมตรนำเครื่องมือมาประยุกต์ผสมผสานกันเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติเครื่องมือที่สามารถใช้ร่วมกันได้ได้ยืมจากคุณครูท่านอื่นมาใช้ร่วมกัน
ไม่มี ไหนวะ มันไม่มีเลยนะเพื่อน ไม่ใช่แบบเลี้ยงข้าวอ่ะ อยากอยากไปเลี้ยงเลี้ยงวัว
มึงก็ไปกดแก้วตามกูเนี่ย นี่ไงจะไม่เข้าถึงกล่องอ่ะไม่พูดเลย เออถ้าถ้าจะไปดูเทมันมีอย่างเงี้ย เราก็แต่
ตัวอย่างกิจกรรมที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้การให้ผู้เรียนฝึกเข้าสาย F-Type ด้วยการแบ่งตัด ให้ผู้เรียนคนละ ยี่สิบ เซนติเมตรนำเครื่องมือมาประยุกต์ผสมผสานกันเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติเครื่องมือที่สามารถใช้ร่วมกันได้ได้ยืมจากคุณครูท่านอื่นมาใช้ร่วมกัน ตัวอย่างกิจกรรมที่นำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาประยุกต์ใช้การให้ผู้เรียนฝึกเข้าสาย F-Type ด้วยการแบ่งตัด ให้ผู้เรียนคนละ ยี่สิบ เซนติเมตรนำเครื่องมือมาประยุกต์ผสมผสานกันเพื่อให้ผู้เรียนได้ฝึกปฏิบัติเครื่องมือที่สามารถใช้ร่วมกันได้ได้ยืมจากคุณครูท่านอื่นมาใช้ร่วมกัน การประยุกต์ใช้กับการดำรงชีวิตของตนซึ่งขณะนี้ได้ออมเงินเพิ่มเติมจากเกณฑ์มาตรฐานของกปคอที่ สามเปอร์เซ็นต์ ขณะนี้ได้ออมเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ห้า จิตวิญญาณความเป็นครูกระผมได้เข้าสอนผู้เรียนตรงเวลาและเต็มเวลาตามหลักการ ห้า เต็มได้แก่เต็มรู้เต็มใจเต็มคนเต็มพลังและเต็มเวลา กระผมถ่ายทอดความรู้และทักษะอย่างมีประสิทธิภาพใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลาย และเหมาะสมกับผู้เรียนแต่ละคนเพื่อให้ผู้เรียนสามารถเข้าใจและนำความรู้ไปใช้ได้จริงกระผมสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นเป็นนอกันเองและส่งเสริมให้ผู้เรียนกล้าแสดงความคิดเห็นกระผมได้สอดแทรกคุณธรรมและจริยธรรมในการเรียนอการสอน เพื่อให้ผู้เรียนเติบโตเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมกระผมตระหนักในความรู้และทักษะที่ถูกต้องรวมถึงสิ่งที่ดีๆให้กับผู้เรียนเพื่อที่จะช่วยสร้างผู้เรียนที่มีคุณภาพมีความรู้ความสามารถและมีคุณธรรมซึ่งจะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป การสร้างความเสมอภาคกับผู้เรียนผู้เรียนทุกคนต้องทำการประมวลความรู้บันทึกกิจกรรมการเรียนรู้ส่งเป็นรายบุคคลเพื่อแสดงให้เห็นถึงทักษะจากการเรียน เมื่อผู้เรียนมีปัญหากระผมได้ช่วยเหลือแนะนำขั้นตอนการปฏิบัติเพื่อให้ผู้เรียนได้ทราบและปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง กระผมได้สร้างกิจกรรมบนแพลตฟอร์มออนไลน์เพื่อส่งเสริมความสนใจใฝ่รู้ปลูกฝังค่านิยมการเรียนให้กับผู้เรียนเพื่อให้ผู้เรียนได้ศึกษา ทบทวน การทุ่มเทเสียสละเพื่อผู้เรียนการทุ่มเทมาเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียนกระผมได้ศึกษาพัฒนาตนเองเรียนรู้เทคนิควิธีการใหม่ๆจากสังคมการเรียนรู้เพื่อนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนทั้งเวลาปกติและวันเสาร์อาทิตย์ตามโอกาสในการเรียนรู้ได้เกียรติบัตรหัวข้อการแปลงข้อความเป็นเสียงจาก เอ ไอ เกียรติบัตรการพัฒนาพลัดหนูสู่โลกอาชีพแห่งอนาคตและได้ทดลองนำความรู้ที่ได้มานำเสนอในครั้งนี้เพื่อนำไปพัฒนาต่อยอดใช้ในการจัดการเรียนรู้ต่อผู้เรียนในโอกาสต่อไป หก จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครูกระผมได้ยึดบทกลอนใครคือครู ดังนี้ครูคือผู้ชี้นำทางความคิดให้รู้ถูกรู้ผิดคิดอ่านเขียนให้รู้ทุกรู้ยากรู้ภาคเพียรให้รู้เปลี่ยนแปลงสู้รู้สร้างงาน กระผมได้มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆเพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพ และให้สังคมยอมรับได้สร้างแพลตฟอร์ม Google Sites ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ทุกที่ทุกเวลา Anytime Anywhere ตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ ประพฤติปฏิบัติตนในการรักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพด้วยการแต่งกายตามข้อกำหนดขององค์กร ปฏิบัติตามหน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ปกป้องและป้องกันมิให้ผู้ร่วมวิชาชีพประพฤติปฏิบัติในทางที่จะเกิดภาพลักษณ์เชิงลบต่อวิชาชีพด้วยการสร้างชื่อเสียง ให้กับตนเองเป็นแบบอย่างให้กับผู้ร่วมประกอบวิชาชีพดังเช่นได้รับรางวัลครุสดุดีจาก คุรุสภา ได้รับรางวัลครูดีศรีอาชีวศึกษา ได้รับรางวัลหนึ่งแสนครูดีได้รับรางวัล พระพฤหัสบดี กิจกรรมส่งเสริมความสนใจใฝ่รู้ได้ทำแพลตฟอร์มการเรียนรู้ได้ทำ YouTube